กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามอาจารย์ yasothara สิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากในช่วงเดือนเมษายน อาจารย์ได้มีโอกาสนะคะได้มาแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนสถานหรือโบราณสถานนะคะ ประจำอยู่ในชุมชนในเขตอำเภอจอมพระนะคะ จังหวัดสุรินทร์ที่นี่คืออโรคยาศาลปราสาทจอมพระ ซึ่งถือว่าเป็นพุทธสถานในพระพุทธศาสนามหายาน ในอารยธรรมของโบราณ ศิลปะสถาปัตยกรรมที่นี่นะคะ เป็นศิลปะแบบบายน และถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้สร้างอโรคยาศาลแห่งนี้ขึ้นมา น้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้าของเรานี้ ที่ปรากฏอยู่ในสระบารายแห่งนี้ ได้ถูกใช้อุปโภคและบริโภค ตลอดจนถึงได้ใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยมานับหลายร้อยปี น้ำแห่งนี้เองเป็นจุดกำเนิดของสายทานศรัทธาพระเมตตาของพระเจ้าชัยวรมัน เพื่อที่จะต้องการบำเพ็ญบารมีของพระองค์อีกเช่นเดียวกัน และดำเนินตามคติแห่งพุทธศาสนาแบบมหายาน ตลอดจนถึงทรงมีพระราชศรัทธาและทรงมีพระปณิธานในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับไพร่ฟ้าราษฎร เราจะเห็นถึงเทวสถาน หรือจะเห็นได้ถึงศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์อันสำคัญที่อยู่ด้านบนของท่านอาจารย์นี้ นี่คือที่ประทับของพระไภสัชครุไวฑูรยประภา และด้านหน้าซุ้มโคปุระนี้เป็นที่ประทับของพระอวโลกิเตศวร ซึ่งถือว่าเป็นคติอิทธิพลและบทบาทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอารยธรรมขอมมาสู่ดินแดนแห่งนี้ ดังนั้นสถานที่ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดในทุกสถานที่มักจะถูกการสร้างโดยศิลาแลงทั้งหมด ซึ่งถือเป็นสถาปัตยกรรมและถือเป็นความชำนิชำนาญของศาสตร์ศิลป์ของผู้คนในสมัยบรรพกาล เดี๋ยวเราไปชมกันข้างบนกันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ปณิธานตามคติของพุทธศาสนาแบบมหายานนะคะ ถือเป็น คติคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่เน้นนะคะความเมตตาความกรุณา พูดง่ายๆนั่นก็คือเมื่อเป็นพระโพธิสัตว์แล้ว ก็จะต้องมีความเมตตากรุณาต่อปวงสัตว์ ไม่ว่าแต่บุคคลนั้นจะเป็นหญิงหรือชาย เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นคนยากจนหรือมีเงิน ตลอดจนถึงทั้งคนดีและคนไม่ดี แนวปณิธานของพระโพธิสัตว์ย่อมมีการุณจิตและมีความเมตตาแผ่ซ่านไปทั่วอณูขุมขนในทั่วพื้นที่ในเขตการปกครองในอาณาจักรของโบราณ ดังนั้นในชุมชนแห่งนี้ถือว่าเป็นชุมชนโบราณพันปีที่เคยมีการมาอยู่ของชุมชน มาอยู่ก่อนแล้ว มีการอาศัยอยู่ของผู้คน และถือว่าเป็นชุมชนอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ดังนั้นพื้นที่แถบนี้เองจึงกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจอีกมุมหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นวันนี้อาจารย์ก็เลยได้มีโอกาสได้มา ลงสำรวจพื้นที่นะคะ ปราสาทจอมพระในเขตพื้นที่แถบนี้ จึงทราบว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่ สำคัญ แล้วก็มีความสะอาดสะอ้าน มีการดูแลเป็นอย่างดี และน่าจะแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของนิสิตนักศึกษาผู้วิชาตลอดจนถึงประชาชนนะคะ ในพื้นที่ต่างๆที่จะเข้ามาเสพเอาความรู้เหล่านี้ให้กลายเป็นความรู้ที่มีชีวิตและฟื้นคืนชีวิตมาได้ นี่คืออารยธรรมของโบราณเกิดจากพระราชปณิธานแห่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ